สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการแนะนำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ใช้เครือข่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS วัน ทู Call นะครับ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS วัน ทู Call เท่านั้นนะครับ AIS บิลรายเดือน สมัครโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับกับโปรโมชั่น ที่ ให้คุณได้เลือกสมัครเน็ตตามความเร็วที่ต้องการ สอง เมก สี่ เมก สิบ เมก แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับย้ำว่าโปรโมชั่นตัวนี้ของ AIS ระบบเติมเงินเนี่ยนะครับหรือ AIS วัน ทู Call เนี่ยโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับไม่ใช่โทรฟรี AIS นะครับเป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายขอย้ำว่าเป็นโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับกับโปรโมชั่นตัวนี้ นี่เลยนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับเดี๋ยวขอซูมนี่ครับโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ การโทรฟรีเนี่ยก็คือโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีในการโทรฟรีนะครับครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีในการโทรฟรีถ้าเกิดโทรฟรีเกิน สิบห้า นาทีส่วนที่เกิน สิบห้า นาทีไปนาทีละ หนึ่ง บาทนะครับนี่คือเงื่อนไขของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแล้วมีขวาสามความเร็วให้เราเลือกนะครับสองเมก สี่เมก สิบเมกเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับแล้วก็รายละเอียดส่วนอื่นๆเขาบอกว่าเราได้ เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดแถมโทรฟรีทุกค่ายบวก Wi-Fi ไม่จำกัด Wi-Fi นี้ต้อง ดูว่าตรงพื้นที่ไหนมี Wi-Fi บ้างนะครับ Wi-Fi ไม่จำกัดอันนี้ไม่ต้องสนใจก็แล้วกันสนใจในส่วนที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดแล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ ความเร็วสี่เมกะบิตความเร็วสิบเมกะบิตนะครับย้ำว่าโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ของในระบบเติมเงิน AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS วัน ทู Call นะครับเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นตัวนี้และก็สามารถสมัครต่อเนื่องอัตโนมัตินานหกรอบนะครับหกรอบเดือนรวมแล้วทั้งตั้งแต่เดือนแรกจนกระทั่ง อีกห้ารอบที่เหลือก็เป็นหกรอบทั้งหมดหกเดือนทั้งหมดนะครับ ซึ่งระบบก็จะตัดเงินแบบอัตโนมัติทุกๆสามสิบวันเมื่อครบสามสิบวันปุ๊บก็จะตัดอัตโนมัตินะครับถ้ามีเงินเหลือพอแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินไม่พอระบบก็จะไม่ต่ออัตโนมัตินะครับเราต้องเติมเงินเข้าไปปิดเน็ตก่อนนะครับปิดเน็ตแล้วเติมเงินเข้าไปแล้วระบบก็จะต่อให้เองอัตโนมัติในกรณีที่หลุดโปรนะครับหลุดโปรชั่วคราวเขาเรียกว่าหลุดโปรชั่วคราวแต่ถ้าเกิดว่ามีโปรอยู่อีกนะครับเราเติมเงินรอไว้เลยเดี๋ยวพอถึงเวลาวันที่ครบสามสิบนะครับครบสามสิบวันเมื่อไหร่ระบบก็จะต่อให้เองอัตโนมัตินะครับนี่คือเงื่อนไขรายละเอียดทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของความเร็วหลายๆคนก็เห็นแล้วนะครับว่ามีความเร็วเท่าไหร่บ้างนะครับความเร็วสองเมกเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับราคา ส องร้อยเก้าบาท สามสิบ วันนะครับ สองร้อยเก้าบาท สามสิบ วัน ราคานี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นเรารอรับ เอส เอ็ม เอส หรือรอรับข้อความก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec นะครับ สี่ เมกะบิต per sec สี่ เมกะบิต per sec นะครับ เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สามสิบ วันนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สามสิบ วัน อันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เราต้องการจะสมัครนะครับ เติมเงินเข้าไปในระบบให้มีเงินเกิน สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ แน่นอนแหละคุณต้องเติม สองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็กดสมัครตามรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์แปดดอกอาสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์แปดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก หลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ข้อความ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เลยทันทีนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนนะครับ ส่วนความเร็วที่เหลือ สิบ เมกะบิต per sec นะครับ สิบ เมกะบิต per sec ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท สามสิบ วัน อันนี้รวมภาษีเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ ทั้งสามราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มีเงินในระบบไว้ตามจำนวนที่บอกไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดสมัครกันได้เลยนะครับ สิบ เมก ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าหนึ่งศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับ ขอย้ำว่าโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ในระบบเติมเงินเท่านั้น แบบบิลรายเดือนใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนานหกรอบบิลหรือนานหกเดือน อ่า หกรอบเดือนไม่ใช่หกรอบบิลแหละ หกรอบเดือนนะครับ แล้วก็เป็นการต่ออายุแบบอัตโนมัตินะครับ เรามีเงินอยู่แล้วครบตามจำนวน ระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติ ต่อเน็ตให้เองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มัน อ่า เรา เราไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ เราลืมเงินไม่พอแล้วระบบก็จะ อ่า ตัดเน็ตชั่วคราวนะครับ พอ พอเราต้องการที่จะต่อเน็ตเราก็ปิดเน็ตก่อนนะครับปิดข้อมูลมือถือก่อนเพื่อไม่ให้มันกินตังค์นะครับกันเหนียวอันนี้คือกันเหนียวเราปิดข้อมูลมือถือแล้วเราก็เติมเงินเข้าไปตามจำนวนที่เราต้องการที่เคยสมัครเอาไว้นะครับเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปตัวอื่นได้นะครับสมมุติสมัครสองเมกแล้วอยู่ๆวันหนึ่งวันใดเราจะเปลี่ยนไปเป็นสี่เมกอันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับอยู่ยาวจนครบหกรอบนะครับถ้าจะเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่แค่นั้นเองนะครับ ตามจำนวนราคาที่เราเคยสมัครเอาไว้นะครับเติมเงินเข้าไปในระบบถ้าเกิดว่าเราใช้สองเมกถ้าเกิดเราใช้สองเมกเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบสองร้อยสิบบาทนะครับ และหลังจากนั้นระบบก็จะต่อเน็ตตัดเน็ตให้เองอัตโนมัติไม่ต้องกดใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับเรากดสมัครเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ส่วนเน็ตสี่เมกก็เติมเงินเข้าไปสองร้อยหกสิบบาทนะครับระบบก็จะตัดเน็ตต่อเน็ตให้เองอัตโนมัติสิบเมกก็เติมเงินเข้าไปสามร้อยหกสิบบาทนะครับระบบก็จะต่อเน็ตตัดเน็ตให้เองอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ใช้ต่อเน็ต ในเดือนถัดๆไปนะครับย้ำว่าใช้ได้หกรอบหกเดือนนะครับเมื่อครบหกรอบหกเดือนแล้วเราจะต้องซื้อซิมเบอร์ใหม่เท่านั้นถ้าจะใช้โปรโมชั่นตัวนี้อีกนะครับย้ำว่าใช้ได้หกรอบหกเดือนเท่านั้นนะครับถ้าจะใช้โปรโมชั่นตัวนี้อีกเราต้องซื้อซิมเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับนี่คือโปรโมชั่นที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับแล้วก็เงื่อนไขอีกข้อหนึ่งนะครับซื้อซิมเบอร์ใหม่มานะครับเราจะต้องสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ภายในเจ็ดวันของการเปิดเบอร์ครั้งแรกเท่านั้นนะครับถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้อีกนะครับก็จะต้องซื้อซิมเบอร์ใหม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นซิมซิมที่ซื้อเนี่ยขอให้เป็นซิมใหม่สดสดซิงซิงจริงๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อมา แล้วมันเป็นเบอร์เก่าจากร้านแล้วใหม่จากเราเนี่ยอันเนี้ยสมัครไม่ได้นะครับถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยสมัครไม่ได้เพราะฉะนั้น เบอร์ที่เราซื้อใหม่จะต้องเป็นเบอร์ใหม่สดสดซิงซิงนะครับเบอร์ใหม่สดสดซิงซิงเท่านั้นแล้วก็สมัครภายในเจ็ดวันของการเปิดเบอร์นะครับอันนี้เป็นเป็นเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากในส่วนของเงื่อนไขนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อบางร้านอันนี้อันนี้ขอใช้คำว่าบางร้านนะครับถ้าเราไปซื้อที่ที่บางร้านเนี่ยเขาจะมีเบอร์ที่เปิดเบอร์เอาไว้แล้ว นานแล้วนะครับก็คือเป็นเบอร์เก่าของเขาแต่พอเอามาขายเราปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเบอร์ใหม่ของเราให้เป็นเบอร์ใหม่ของร้านนะครับไม่ใช่เป็นเบอร์ใหม่ของเราให้เป็นเบอร์ใหม่ของร้าน แล้วก็สมัครภายในเจ็ดวันนะครับถึงจะใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเป็นเบอร์เก่าของเขาและมาเป็นเบอร์ใหม่ของเราภายในเจ็ดวันแล้วกดสมัครมันก็สมัครไม่ได้นะครับเพราะว่าเบอร์มันเป็นเปิดเบอร์มานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไข นะครับที่เราจะต้องอดูซิมด้วยนะครับว่า เป็นเบอร์ที่เปิดเบอร์สดสดซิงซิงหรือไม่นะครับจะต้องเป็นเบอร์ที่เปิดเบอร์สดสดซิงซิงเท่านั้นนะครับแล้วก็จะต้องสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ภายในเจ็ดวันของการเปิดเบอร์นะครับผมย้ำหลายๆรอบย้ำหลายๆครั้งทุกๆท่านอย่ารำคาญนะครับเพื่อที่จะให้ ให้มันก้องอยู่ในหูว่าเวลาเราไปซื้อซิมเนี่ยต้องเอาซิมที่มันแบบ เบอร์ใหม่สดสดซิงซิงเท่านั้นนะครับแล้วเราจะได้สมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้ทั่วทั้งประเทศนะครับคุณอยู่จังหวัดไหนก็ได้สมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับอยู่เชียงใหม่เชียงรายอยู่กรุงเทพอยู่หนองบัวลำพูอยู่นราธิวาสอยู่ยะลาอยู่ อ่าระยองอยู่อะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นในจังหวัดประเทศไทยนะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยคุณสามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับไปซื้อซิมเปิดเบอร์แล้วก็เติมเงินเข้าไปลงทะเบียนซิมให้เรียบร้อยแล้วก็เติมเงินเข้าไปแล้วกดสมัครตามรหัสตัวนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้โปรโมชั่นตัวนี้แต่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 ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเน็ตโปรโมชั่นตัวเนี้ยมันราคาแพงไปราคาสูงไปนะครับผมมีที่ที่หนึ่งที่จะแนะนำอ่าเป็นโปรโมชั่นที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสตูลนะครับเน็ตสองเมกทั้งเน็ตทั้งโทรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสี่เมกทั้งเน็ตทั้งโทรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบเมกทั้งเน็ตทั้งโทร อ่าสองร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมติดต่อที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ก็คืออันนี้นะครับคุณผู้ชมหาค้นหาใน Facebook เลยครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับจังหวัดสตูล ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นสาขามะนังนะครับแล้วหลังจากนั้นขอติดต่อซื้อซิมนะครับซื้อซิมนี่คือราคาซิมซิมราคาสี่ร้อยบาทนะครับค่าซิมต่างหากสี่ร้อยบาทเป็นซิมแบบพร้อมใช้นะครับเอามาสามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเน็ตก็คือสองเมกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามสิบวันสี่เมกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามสิบวันแล้วก็สิบเมกสองร้อยบาทสามสิบวันนะครับต่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยต่อได้หกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อได้หกรอบสองร้อยบาทต่อได้สิบสองรอบนะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายการโทรฟรีก็คือโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนี่คือเผื่อว่าหลายๆท่านที่ต้องการจะได้เน็ตเน็ตแบบถูกๆจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สาขามะนังสาขาละงูสาขาควนกาหลงนะครับในการติดต่อขอซื้อซิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ต้องการที่จะ เอ่อ เอาตัวโน้นเรามาเอาตัวนี้ก็ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับราแต่ราคาค่าเน็ตก็จะสูงขึ้น นะครับราคาค่าเน็ตก็จะสูงขึ้นจากสองเมกเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยถ้าเป็นตัวถูกโน้นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือสองร้อยเก้าบาทนะครับสามสิบวันเหมือนกันนะครับลองลองคิดเลือกดูก็แล้วกันนะครับว่าอันไหนจะคุ้มกว่าสำหรับตัวเรานะครับแล้วแต่เลยแต่ถ้าเป็นผมผมยอมซื้อซิมแพงแล้วสมัครตัวสองร้อย สองร้อย บาท สิบ เมกนะครับ ได้ทั้งเน็ตทั้งโทร เพราะมันต่ออายุได้ สิบสอง รอบนะครับ ผมว่าตัวนู้นคุ้มกว่า ติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ ผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับตัวผมนะครับ หรือจะเอา สี่ เมกตัวนี้ทั้งเน็ตทั้งโทรเหมือนกันครับ แล้วก็ ราคาเน็ตก็ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะเอาถูกก็คือติดต่อไปที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าเน็ตนะครับ แล้วก็ค่าค่าซิมอีก สี่ร้อย ที่เราเห็นเมื่อกี้ตามที่เขาเขาเขียนไว้นะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ หรือจะเป็น สิบ เมกตามที่เห็นในตรงนี้ก็คือสามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ทั้งเน็ตทั้งโทรเหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาที่ถูกกว่านั้นก็ไปติดต่อที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ เน็ต สิบ เมกทั้งเน็ตทั้งโทร สองร้อย บาทนะครับ แต่ค่าซิม สี่ร้อย บาทนะครับ ก็รวมเป็น หกร้อย นะครับ คือผมว่าแล้วเราสามารถที่จะอยู่ได้ สิบสอง รอบสำหรับ สิบ เมกนะ แต่อันอันเนี้ยอยู่ได้ หก รอบนะครับ ผมว่า ถัวเฉลี่ยแล้วมันก็น่าจะได้ได้กันน่ะนะครับ หรืออันอันนู้นจะถูกกว่าอีกนิดนึงนะครับ เราซื้อซิมมา สี่ร้อย แล้วสมัครเน็ต สิบ เมก อันนู้น สองร้อย สองร้อย ก็เป็น หกร้อย หกร้อย นี่เราใช้ได้เลย แล้วเดือนต่อไปเราใช้เดือนละ สองร้อย เราใช้เดือนละ สองร้อย นะครับ เดือนต่อไปเราใช้เดือนละ สองร้อย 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 แต่ถ้าเป็นตัวนี้เดือนละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท มันแพงขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คูณ คูณกับ คูณกับ สิบเอ็ด รอบ เพราะเหลืออีก สิบเอ็ด รอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ก็ผมว่าอันเนี้ย อัน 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 สองร้อย ตัวเนี้ยคุ้มกว่านะ สำหรับผม ผมว่านะ ตัว สิบ เมก สองร้อย บาทเนี่ยผมว่าคุ้มกว่า เพราะมันต่อได้ สิบสอง รอบ เราจ่ายค่าซิมแค่ สี่ร้อย นะครับ เราลงทุนค่าซิมไป สี่ร้อย แล้วเราอยู่ได้ สิบสอง รอบนะครับ ได้เน็ต สิบ เมก แต่ตัวเนี้ยเราซื้อซิม ห้าสิบ บาทนะครับ เราซื้อซิมจากที่ไหนก็ได้ ห้าสิบ บาท แล้วเรากดสมัครได้เลยนะครับ แต่เน็ตมันก็ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่มันได้แค่ หก รอบ นะครับ อันนี้คือได้แค่ หก รอบ นะครับ อันนี้ได้แค่ หก รอบ ส่วนอันนู้นได้ สิบสอง รอบ คือถ้าถัวเฉลี่ยคิดกันแล้วผมว่าอัน อันนู้นแหละ อันนู้นแหละถูกกว่า อันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ถ้าเรา เราคิดในระยะยาวนะครับ อันนี้คือมอง มองในหลักของเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์นะครับ มองใน ในเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ผมว่าผู้บริโภคน่าจะยอมจ่ายตัวเนี้ย ตัวเนี้ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ สำหรับผม ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ จ่ายค่าซิมแค่ สี่ร้อย เองอะนะครับ ก็ ส่วน ส่วนต่างตรงเนี้ย ส่วนต่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทแต่ละเดือนเนี่ย ผมว่าเอามาจ่ายค่า ค่าซิมที่มันเพิ่มไปอ่ะ เรายังคุ้มกว่าอีก เออ เออ เอาเรายัง เอาเรายังคุ้มกว่าอีกนะครับ ลองดูครับ ลองคิดดูก็แล้วกัน ลอง ลอง ลองคิดคำนวณดูนะครับ สำหรับท่านที่ อ่า ต้องการที่จะใช้เน็ตแบบราคาถูกๆนะครับ ลอง ลองคิดคำนวณดูก็แล้วกันนะครับ ลองคิดคำนวณดูว่า ตัวนี้กับตัวนู้น อันไหนที่ คุ้มกว่าสำหรับเราในยุคนี้นะครับ เราอันไหนที่เรา save ได้ อันไหนที่เราประหยัดได้ เราก็ต้องประหยัดเอาไว้ก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู ว่า อันไหนที่คุ้มกว่าสำหรับเรานะครับ ลองลองถัวเฉลี่ยดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรเน็ตที่นำมาฝากทุกๆท่านกันในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนกระทั่งถึงณตอนนี้ หากท่านมีข้อมูลที่จะสอบถามอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบ คอมเมนต์ให้กับทุกๆท่านกันนะครับ ส่วน ในช่วงนี้นะครับ วันที่อัดคลิปก็คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนสงกรานต์หนึ่งวันนะครับ แล้วก็เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดรอบสามกำลังระบาดกันอยู่นะตอนนี้นะครับ ออกจากบ้านใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อสุขภาพของเราให้อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ